มาครับเจอกันอีกแล้วโดเฮาปะกันเมื่อนะเนาะมา วันนี้เจอกับอาหารอะไร เพื่อนๆเจอกับอาหารสิงโต โด มาครับซอยจุครับผม สุมาภัยกับคนที่เพิ่นบ่กินดิบด้วยเนาะ แต่นี่เป็นวิถีชาวบ้านครับมาโอ้นักเว้าหลาย ยัด ก่อนยัดเด้อขอนี่ให้กำครับล้างหัวเจือน้อยครับ อืม ลุย น้ำจิ้ม เพียเขานี่เตรียมตัวแล้วแต่ขาด ข้าวคั่วอ่าเอาใส่ข้าวคั่วหน่อยโอ้ข้าวคั่วข้าวดำนะครับด้วย ต้องโรยลงไปโอเค น้ำจิ้มเพียเขานี่สูตรเด็ดทำเองนะครับโดดแล้วเราก็โกนคุเละคุเละ เพียแบบเต็มเต็มเพียเขาต้มก่อนนะครับต้มแล้วก็ ทำให้มันสุก สุกเสร็จเราก็มาซอยหอมแดง ซอยต้นหอมผักไผ่หอมรวนลงไปนี่ โอ้น่ากินนะครับเด้อ มา ว้าวหลาย ยัดก่อนครับ อืมดู ป๊าด อืม อืม อร่อยครับ อืมเอาผักกัดเอา อร่อยตน อ่ะ อืม อืม ผักกาดคิว อืม อ๋อเออผักกาดคิว เอาละครับสวย คุเละคุเละ อืม อือหือ มาครับ อืม มะระขี้นกอืม อืม ข้าวตองครับ มีประโยชน์ สมุนไพรครับ อือหือ อ๋อ เดี๋ยวทำซูชิ หน้าเนื้อ ขออนุญาตใจมือนะครับเพื่อนๆ นี่ดู อืมเอาพัน ดู มา แล้วก็ซ่วยครับ น้ำจิ้มเขา โอ้ โหโลตนด้วย อืม หวาน อืม
ที่ปราสาทตาเมือนธม
อืม
ขึ้นไปได้ไง ประมาณชั่วโมง
เนาะ
สองสามชั้นได้อยู่นะ
ผักนี่ ออร์แกนิกครับ อยากปลูก เอาเก็บมาสดๆ มันอยาก ต่อ อร่อยเลยครับเพื่อนเจอกัน